โอเคครับ 29 นี่เป็น 292 ครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ เสียงน้อยครับ ตัวนี้ก็ได้ ครับ 292 นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นนกเสียงน้อยคือกันครับ แต่ก็คู่ดีคู่ แต่ว่าซาๆ จักหน่อยครับ นี่ เอา นกเล็บคือเป็นจังซี่ครับ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับ <laughs> ขอผมเบิ่งก่อนครับ เล็บ โอ้ย เล็บหนึ่งครับ ว่าขาดกระย้อนครับ เนี่ยครับ นี่เป็นเล็บย้อนกลับครับ ตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ จักจะเป็นของดีหรือบ่ดีเด้อครับเด้อ เนี่ยเป็นเล็บย้อนกลับครับ เสียงก็คือจังได้ยินนี่แหละครับ อาจจะเสียงน้อยครับ รูปร่างหน้าตาครับ โอเคครับ ชื่นชอบตัวใดก็โทรเข้ามาเด้อครับ นี่เป็นรหัส 292 ครับ เนี่ย เป็นนกเสียงน้อย ทุ้มๆ จักหน่อยครับ ผมได้ยินบ่ค่อยชัดปานใดครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ครับ ชื่นชอบตัวใดก็กดกระดิ่งไว้เด้อครับ เวลาผมลงคลิปแล้วมันจะได้เร็วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ